มาหายายมา เฮ้อ โอ้ มา
จะไปไหน จะไปทำงานเหรอ
โอ้ย เออ โอ้ อย่าไป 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 โอ้ อย่าไป เอา บ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบายหน่อย
โอ้ เอาไปล้าง
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว โอ้ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ไปเนาะ บ๊ายบายแล้ว เอา บ๊ายบายก่อน โอ้ มาหายายมา เฮ้อ โอ้ มา
จะไปไหน จะไปทำงานเหรอ
โอ้ย เออ โอ้ อย่าไป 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 โอ้ อย่าไป เอา บ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบายหน่อย
โอ้ เอาไปล้าง
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว โอ้ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ไปเนาะ บ๊ายบายแล้ว เอา บ๊ายบายก่อน โอ้ มาหายายมา เฮ้อ โอ้ มา
จะไปไหน จะไปทำงานเหรอ
โอ้ย เออ โอ้ อย่าไป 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 โอ้ อย่าไป เอา บ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบายหน่อย
โอ้ เอาไปล้าง
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว โอ้ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ไปเนาะ บ๊ายบายแล้ว เอา บ๊ายบายก่อน โอ้ มาหายายมา เฮ้อ โอ้ มา
จะไปไหน จะไปทำงานเหรอ
โอ้ย เออ โอ้ อย่าไป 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 โอ้ อย่าไป เอา บ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบายหน่อย
โอ้ เอาไปล้าง
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว โอ้ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ไปเนาะ บ๊ายบายแล้ว เอา บ๊ายบายก่อน โอ้ มาหายายมา เฮ้อ โอ้ มา
จะไปไหน จะไปทำงานเหรอ
โอ้ย เออ โอ้ อย่าไป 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 โอ้ อย่าไป เอา บ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบายหน่อย
โอ้ เอาไปล้าง
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว โอ้ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ไปเนาะ บ๊ายบายแล้ว เอา บ๊ายบายก่อน โอ้ มาหายายมา เฮ้อ โอ้ มา
จะไปไหน จะไปทำงานเหรอ